สวัสดีนะครับเพื่อนๆวิดีโอนี้เป็นวิดีโอเฉพาะกิจนะครับเพราะว่าออพอดีมีแฟน YouTube นะครับถามมาเรื่องเหตุปลายใบไหม้ใบแก่ร่วงนะครับซึ่ง เรื่องเนี้ยยังไม่มีใครสรุปสาเหตุแน่นอนนะครับว่าเกิดจากอะไรมีการป้องกันที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบ ไปคนละทิศคนละทางนะครับบางคน sunburn นะครับบางคนแล้วแต่ที่เรานึกได้และมีข้อมูลในตอนนี้นะเพราะหลักวิชาการมันยังไม่เต็มร้อยนะเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีการจัดการนะครับสาเหตุอาการโรคด้วยนะเพราะส่งของผมก็เป็นนะครับเพื่อจะตอบ ทำคลิปเพื่อจะตอบแฟน YouTube แล้วก็ แนะนำเสนอแนวทางการแก้ไขในแบบของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูกันคร่าวๆแบบนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวดูอันนี้ก็ต้นนี้ปกตินะเดี๋ยวเพื่อนๆดูการเติบโตปกติก่อนนะครับทุเรียนของผมคือหนึ่งปีสิบเดือนนะครับอายุ ปลูกจากกิ่งข้างแปลงนี้ ไม่ได้มานะแปลงนี้เจ็ดสิบบาทครับปลูกจากกิ่งข้างเจ็ดสิบบาทอันเนี้ยหนึ่งปีสิบเดือน สภาพปกติทรงพุ่มปกตินะเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ป่วยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วเพื่อนจะได้ตัดสินใจถูกว่าอ่ะโอเคแบบนี้ฉันป่วยฉันจะทำแบบนี้ ถึงจะถูกนะครับดูการเติบโตในภาวะปกติก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอ่ะเพื่อนดูนะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ ยืนต่ำฝาโคกนิดๆนะครับเพราะตอนนี้รดน้ำอยู่นะครับนี่ประมาณนี้นะเพื่อน แบบนี้นะครับหนึ่งปีสิบเดือนนะครับทุเรียนแปลงนี้วางเป้าไว้ทำผลผลิตในอายุประมาณสามปีสามปีห้าเดือนสามปีแปดเดือนแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันทำได้ไหมนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อาการที่เรากำลังจะพูดถึงอันนี้คือ มันมักจะมาในช่วงฤดูกาลนี้ของทุกปีนะครับปีที่แล้วผมก็มีการทำโพสต์ไปในกลุ่มสวนทุเรียนอยู่นะครับ แต่ด้วยความค่อนข้างมักง่ายเอาบอกได้เลยผมเป็นคนค่อนข้างมักง่ายนะครับก็รู้อยู่ว่าอาการนี้มีช่วงรอยต่อของหมดฝนเข้าหนาวนะครับอาการปลายใบไหม้จะมานะครับทุกสวน พูดผิดหลายๆสวนมักเจอนะครับ โดยเฉพาะสวนที่ใกล้สวนยางของผมก็เจอปีที่แล้วก็มีปัญหานะครับแก้ปัญหาเสร็จแล้วได้ผลเป็นที่น่าพอใจก็เอาโพสต์ไปลงไว้ในกลุ่มสวนทุเรียนนะครับทีนี้ ปีนี้แทนที่จะป้องกันก่อนล่วงหน้าเอาก็มีแต่ยุ่งงานอย่างอื่นก็ไม่ได้ป้องกันจนเกิดเหตุนะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันจะได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอ่ะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนๆดูการเติบโตในภาวะปกติก่อนนะครับต้นที่สมบูรณ์ หนึ่งปีสิบเดือนนะครับปลูกจากกิ่งเจ็ดสิบบาทนะครับแปลงนี้ แบบนี้นะเพื่อนๆผมยืนต่ำฝ่าพื้น โคนต้นนิดนึงประมาณห้าเซนสิบเซนนี่แบบนี้นะครับหนึ่งปีสิบเดือนอันนี้คือภาวะปกตินะเพื่อนใบสามชุดนี่คือสมบูรณ์นะครับมีใบแก่ ใบปริออกมาแล้วก็ใบเพสลาดนะครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูต้นที่มีปัญหานะครับ ปุ๊บ อ่ะ ต้นนี้ต้นนี้ก็มีปัญหาพอสมควรนะครับ เพื่อนสังเกตนะ จะมีเหมือนคล้ายๆยอดไม้ฝาดนะครับแต่ไม่ใช่เพี้ยจักจั่นนะครับแบบนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ดีนะเนี่ยเพื่อนดูนะนี่ ใบร่วง ใบแก่ร่วงนะครับใบแก่ร่วงในความเป็นจริงนะครับสำหรับทุเรียนนะครับนอกจากพวกลมพัดอะไรพวกนี้นะเนี่ยเพื่อนเห็นไหมใบไหม้นะครับความจริงเพี้ยที่ทำให้ใบแก่ร่วง มีตัวเดียวนะครับอันนี้คือเป็นหลักวิธีการจำเพี้ยนะเอ้ยไม่ใช่เพลี้ยจำแมลงนะครับผมพูดผิดนี่ตัวนี้ก็โอเคนะครับแต่ว่าก็มีปัญหา ในแนวนั้นเหมือนกันอันเนี้ยแก้ไขทันนะครับเพราะว่ายังไม่ยังไม่ร่วงมากนะครับ แก้ไขทันแล้วเดี๋ยวก็จะหายไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูเอ่อแมลง ศัตรูพืชอะที่ทำลายให้ใบแก่ร่วงตัวเดียวคือ ไรแดงนะครับถ้าไรแดงระบาดมากๆแต่ไรแดงมันมีวิธีการดูเฉพาะนะ ผมจะพูดคร่าวๆว่ามีเพียงตัวเดียวนะครับที่ทำให้ใบแก่ร่วงได้อ่ะเพื่อนๆดูนะ นี่นะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับทรงพุ่มก็จะเล็กลงไปนิดนึงนี่นะครับอาการที่เราจะพูดถึงกันแต่แต่ต้นนี้ไม่ใช่ต้นที่เป็นมากนะเพื่อนเดี๋ยวผมเอายามาพ่นมาจัดการในแบบของผมผมคิดว่ามันจะหายแล้วก็หยุด ลักษณะคือแบบนี้นะครับ นี่ ใบใบไหม้เสร็จแล้ว เชื้อราเข้านะครับ ผมคิดว่าเชื้อราเข้านะอันนี้คือใบแก่โดยความเป็นจริงอ่ะถ้าลักษณะแบบนี้ในภาวะปกติก็ไม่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 ผิดปกติมากนะครับแต่ถ้าเป็นรอยต่อของฤดูในลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังนะเมื่อก่อนผมก็คิดว่า ช่วงก่อนเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วปล่อยไว้เพื่อนๆเห็นเนาะนี่ผมพาไปดูนะครับแต่อันนี้เป็นไม่มากเป็นแค่เป็นแค่หน่อยเดียวนะครับนี่ ใบไหม้ไม่ไม่ซีเรียสนะเพื่อนแต่เมื่อใดที่ใบไหม้แล้วใบแก่ร่วงอันนั้นแหละนะครับเราจะต้องเอ๊ะละเนี่ยเพื่อนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าปล่อยไว้มันจะร่วงมากกว่านี้นะครับเนี่ยปกติผิดปกติมากนะครับทุเรียนจะไม่ใช่พืชที่ใบแก่ร่วงแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่เสียหายเลยนะครับนี่ เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เสียหาย อย่างนี้ต้องแก้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้ไขในสไตล์ของผมให้นะครับนี่เพื่อนดูนะ ดูนะครับนี่เห็นปะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าผมสูงเท่าไหร่ <laughs> นี่นะครับนี่ นะครับ ไม่สมบูรณ์อยู่แล้วนะเพื่อนฟื้นได้ไหมเดี๋ยวเราดูกันเนาะ อาการคือใบแก่ร่วงเพื่อนดูที่โคนต้น เห็นปะ มันก็คืออาการเดียวกับใบไหม้ต้นนู้นนะครับแล้วใบแก่ร่วงถ้าถ้าเป็นทรงปกติทุเรียนผมจะเป็นไซส์นู้นเนาะ นะครับไซส์ที่เราดูกันที่แรกทีนี้ ปีที่แล้วที่ผมแก้ไขนะครับ การแก้ไขและการวิเคราะห์ของผมนะ เอ่อคือแบบนี้นะเพื่อนอาการใบไหม้ใบแก่ร่วงเนี่ยผมผมผมส่วนตัวเลยนะผมคิดว่ามันเกิดจากการคายน้ำไม่สมดุลกับการดูดนะครับหมายถึงว่าพอมันร้อนมันลอยต่อฤดูเนี่ยต้นไม้ปรับตัวไม่ทันนะครับแต่ไม่เป็นทุกต้นนะต้นไหนแข็งแรง เขาก็ไม่มีปัญหานะครับเหมือนคนนะครับตากแดด บางคนมีความ แข็งแรงนะครับผิวดีน้ำเลี้ยงผิวดีอ่าโอเคคุณไม่ไหม้บางคนผิวไหม้เหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกันต้นไหนกระบวนการภายในต้นไม่ดีนะครับคายน้ำไม่สัมพันธ์กับการดูดน้ำขอบใบจะไหม้ปลายใบจะไหม้ไหม้ในลักษณะ เอ่ออ่าโอเค อย่างนี้ นะครับ นี่นะครับซึ่งเป็นภาวะปกติของต้นไม้อย่างหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่ไม่ปกติเมื่อพวกนี้ใบไหม้เสร็จปั๊บนะครับ บางแปลงที่อยู่ใกล้สวนยางหรืออยู่ในภาวะที่โรคเชื้อราทางอากาศระบาดนะครับนี่ ผมก็อยู่ใกล้สวนยางกันเนี่ยอยู่ติดกันเลยนะครับโซนนี้จะเป็นนะเพื่อนๆโซนบนไม่มีปัญหาโซนบนไม่มียางแต่เราก็ไม่ฟันธงไปนะครับว่าเป็นเชื้อราจากใบยางนะครับแต่นี่ ใบไหม้แบบนี้ไม่มีปัญหาแต่เมื่อใดนะครับที่ต้นแสดงอาการใบแก่ร่วง นะครับถ้าตามหลักวิชาการนะครับต้นไม้เมื่อรู้ว่าติดเชื้อรานะครับจะ มี วิธีการแก้ปัญหาของต้นไม้เขาเองนะครับเขาจะทิ้งใบแก่นะครับเพื่อหยุดการระบาดของเชื้อรานะครับผมก็วิเคราะห์ว่าถ้าสมมติเมื่อใดที่เกิดอาการพวกนี้ แล้วมีอาการใบแก่ร่วมด้วยในแปลงเราแสดงว่ามีเชื้อราเข้าแล้วนะครับแต่เมื่อใดที่ ใบเกิดอาการพวกนี้เสร็จปั๊บใบร่วงเนี่ยแสดงว่าเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเพราะโรคทุกชนิดเพื่อนไม่ว่าจะเป็นสิวอ่ะอย่างเราเนี่ยในหน้าเราเนี่ยเป็นสิวเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะบวมนะเพื่อนใช้เวลานะครับเป็นสิวปั๊บกดไปกดมาไม่ไม่หัวสิวไม่ออกอย่างเงี้ยเป็นสิบวันบวมนะครับคืออาการพวกเนี้ย เขาจะอักเสบก่อนเหมือนกันนะครับ ต้นไม้ก็เช่นเดียวกันนะครับก่อนที่เราจะเห็นรอยโรคใบจะร่วงเนี่ยแสดงว่าเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วอาจจะเป็นเดือนเป็นอาทิตย์นะครับถ้าสมมติเราเห็นอาการปลายใบไหม้ใน แปลงของเรานะครับเราพ่นยาเชื้อราป้องกันไปเลยนะครับในช่วงที่เหตุการณ์เกิดทุกปีคือช่วงรอยต่อฤดูคือช่วงเดือนนี้ของปีนะครับหมายถึงว่าหมดฝนเข้าฤดูหนาวเนี่ยสังเกตภายในแปลงพอเห็นมีอาการ sunburn ปั๊บเราพ่นยาเชื้อราป้องกันเลยผมคิดว่าอาการนี้จะไม่เป็นนะปีที่แล้วผมเป็นนะครับต้นนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับแบบนี้เลยนะครับใช้วิธีการคือใช้เฮกะโคนาโซนะครับ จัดการเป็นยาลาของตระกูลโซเนี่ยเขาจะเก่งพวกราน้ำค้างนะครับเฮกะโคนาโซนะครับแล้วก็เอาแคลเซียมโบรอนมาเติมช่วยนะครับให้เขารักษาตัวเองนะครับ หายแล้วฟื้นด้วยนะครับแล้วก็ กลับมาเติบโตในภาวะปกติแล้วแต่ไม่เต็มร้อยเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตนะ ต้นนู้นอะ เหมือนที่ผมไปยืนเทียบให้ดูเห็นปะสูงใหญ่สองสามสามเมตรกว่าเกือบสี่เมตรละ ต้นนี้เล็กเลย เนี่ยแล้วใบร่วงใบร่วงหมดเหลือแต่ใบอ่อนสังเกตนะครับอาการพวกนี้จะร่วงที่ใบแก่นะเพื่อนอาการที่ผมเล่าให้ฟังคือเชื้อราเข้าเนี่ยเขาจะร่วงที่ใบแก่เขาจะปลิดใบแก่ตัวเองลักษณะคือแบบนี้นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ผมรักษาเมื่อปีที่แล้ว นี่ เพื่อนดูนะครับ เนี่ย ปีที่แล้วนะอาการเนี่ยแบบนี้เลยนะครับแล้วใบร่วงเกือบหมดต้นนะครับแล้วเรารักษาขึ้นมาก็ ประมาณนี้นะเพื่อนเนี่ย สังเกตไหมอายุเท่ากันแต่ความเจริญการเจริญเติบโตชะงักไปนะครับเพราะว่าอะไรใบน้อยแล้วป่วยเนี่ยเรารอให้ป่วยรอให้เขาใบหมดต้นเนี่ย จากอาการนี้นะผ่านไปเป็นเดือนรอให้เขาใบหมดต้นคือ อาการมันอยู่ภายในนะครับเมื่อใบ ร่วงหมดแล้วเนี่ยมันก็คือมีปัญหาแล้วมีปัญหา